สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ข่อยสิพามาเพาะเมล็ดพันธุ์ผักกับเมล็ดพันธุ์ดอกไม้นะคะ ง่ายๆ เตรียมดินใส่กระถางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ดินที่เอามาเพาะกับดินในสวนนี่แหละค่ะบ่ได้ มีบ่ได้ซื้อมานะคะ ดินธรรมดา จากนั้นก็เอาเมล็ดพันธุ์ที่เฮาบ่มไว้แล้วนะคะ ให้เพื่อกระตุ้นให้เขาออกงอกเฮาก็เอามาเพาะได้เลย การกระตุ้นให้เมล็ดพันธุ์ออกงอกเร็วๆก็คือ นำเมล็ดพันธุ์ห่อใส่ผ้าแล้วก็ แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน จากนั้นก็เอาไปบ่มไว้ในดิน บ่เกินสามมื้อแล้วก็มาเปิดเบิ่ง อันใดแตกงอกออกมาเฮาก็ฟ้าวเอามา เพาะเลยนะคะ อันใดยังบ่งอกก็เอาบ่มต่อไปอีก เกือบสิทุกอันนะคะ มันงอกทั้งเบิดเลย วิธีเพาะก็บ่ยากนะคะ ดินที่เราเตรียมไว้ในกระถางแล้ว อันใดบางอันเราก็หว่านหว่าน บางอันเราก็หยอดหยอด แล้วก็เอาดินกลบ แล้วก็เอาน้ำรดแล้วก็แล้วนะคะ ดอกไม้เราก็มีทานตะวันกับบานชื่นกลีบซ้อนนะคะ ที่เราเพาะ ที่เราจะปลูก สวนเกษตรธรรมชาตินี่ก็ต้องมีดอกไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นการให้ แมลงผึ้งนะคะ มาสวนเรานะคะ มาช่วยเราทำงานก็ ต้องมีดอกไม้หลายๆ แมลงผึ้งก็จะได้มาช่วยผสมเกสรนำนะคะ อีกทั้งอันทานตะวันเนี่ยเขาก็เก็บเมล็ดพันธุ์พร้อม เมล็ดเขาก็เอามาเพาะต้นกล้าไว้กินนำนะคะ มีประโยชน์หลายอย่าง บานชื่นกลีบซ้อนนี่ก็
ปูปูปูใหญ่แล้วนะคะแล้วก็เอานะเอาดิน
แมงผึ้งก็ชอบคือกัน อันนี้หลากหลายสีนะคะมี
ดินกลบอีกรอบหนึ่ง
สีขาวสีเหลือง สีส้ม สีแดง สีม่วง สีชมพู นี่ก็เป็นในผัก กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ผักกินเร็วๆ มันออกงอกเร็วๆนะคะเฮาก็หว่านลงไปหว่านลงไปแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็ เอาน้ำรด แบบนี้นะคะ ง่ายๆ นี่เป็นต้นกล้ามะเขือเทศนะคะ ที่เฮาเพาะไว้ เดือนก่อน นี่เขาออกพูออกมาแล้วนะคะ เขาจะได้ใกล้จะได้ปลูกแล้ว หน่อไม้ฝรั่งอันนี้ของปีที่แล้ว หลังจากเพาะไปสามมื้อนะคะ มาเบิ่งความงอกของเขา กำลังเริ่มแตกใบสีเขียวโผล่ขึ้นมาแล้ว ข้อดีของการเพาะ ในกระถางก่อนสินำไปปลูกนะคะ มันก็จะ มีเปอร์เซ็นต์รอดหลายกว่าที่เราเอาไปหว่านเลย ถ้าเรานำไปหว่านเลยบางทีมันก็ มดก็เอาไปกินหรือว่าอากาศก็บ่สมดุลมันก็บ่งอกนะคะ ต้องเพาะไว้ก่อน ต้นกล้า อันนี้อันนี้ของทานตะวันนะคะ อันนี้ก็โผล่ขึ้นมาคือกัน อันนี้ก็เป็นของต้นกะหล่ำหัวแหลม นี่ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ผักกาด ผักกาดน่ะปลูกง่ายออกเร็วได้กินเร็วนำ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดให้กำลังใจในเด้อจ้า แล้วพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ